สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีสินค้าจะมานำเสนอ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของตัว AIS High Speed Pocket WiFi จากค่าย AIS นะคะ ที่เขาให้มาก็คือหนึ่งมันจะมีในส่วนของแบตเตอรี่นะคะ แล้วก็จะมีสายชาร์จ แล้วก็จะเป็นอะแดปเตอร์นะคะ แล้วข้างในตัวนี้มันจะเป็นช่องใส่ซิม แล้วก็ช่องใส่ memory card นะคะ แล้วก็จะมีปุ่มรีเซ็ตตรงนี้ หรือถ้าเกิดไอ้ส่วนของตัวพวกนี้ค่ะเราหรือเรามีการใช้งานไปเรื่อยๆ แล้วเครื่องมันร้อน แนะนำให้ ลูกค้าถอดแบตออกหนึ่งครั้งสักประมาณสักสิบวินาที เพื่อให้มันเครื่องร้อน เพราะตัวนี้มันเป็นเทคโนโลยี นะคะ เวลาเราเชื่อมต่อกันไปนานๆ เครื่องมันอาจจะมีอาการร้อนได้นะ ส่วนตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับที่ลูกค้า work from home หรือว่าอยู่อพาร์ตเมนต์ที่ ไม่สามารถติดตั้งอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์บ้านได้ ตัวนี้จะเป็นขนาดพกพานะคะ ตัวนี้เราสามารถ ซื้อซิมอินเทอร์เน็ต มาใส่ได้ นะคะ นี่เลยซิม อันนี้จะเป็นช่องใส่ซิมเขานะคะ อันนี้จะแบตเตอรี่มันจะมีมาอยู่ในกล่องอยู่ละ ตัวนี้มันจะเป็นในส่วนของโชว์การแบตเตอรี่ นะคะ เดี๋ยวรอไปอีกสัก ประเดี๋ยวเดียว ตัวนี้มันจะเป็นในส่วนตัวของตัวสัญญาณตัว สัญญาณมือถือคือหรือเป็นสัญญาณอ่าอินเทอร์เน็ตนั่นเอง อันนี้จะเป็นตัวสัญญาณกระจาย Wi-Fi เดี๋ยวต้องรอในส่วนของตัวนี้ค่ะ มันจะเป็นสีเขียว อ่ะอย่างเงี้ย
อ๋อก็คือสัญญาณ
ใช้งานได้แล้ว ใช
ขึ้นเป็นสีเขียวก็เริ่ม
่
search ได้
ใช่ครับ
ครับผม
ตัวนี้ในส่วนของตัวรหัสนะคะ ลูกค้าสามารถ ดูจะเป็นตัวของตัว password ได้เลย มันจะมีแจ้งในด้านหลัง อือฮึ
อ่าครับผม
ใช่ ตัวนี้ ตัวนี้จะอยู่ในราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท อือฮึหรือถ้าลูกค้าต้องการในซื้อในส่วนของตัวอุปกรณ์พร้อมซิม มันจะเป็นตัวในส่วนของ SIM มาราธอน
ครับผม
ตัวนี้มันจะได้เล่นเน็ตอินเทอร์เน็ตได้เดือนละร้อยกิกค่ะ ตัวนี้ความเร็วอยู่ที่ สิบ เมก ลูกค้าสามารถซื้อทีเดียวจบไปเลย แต่ในราคาเซตนี้มันจะอยู่ที่ราคา สองพันสามร้อยสี่สิบห้า บาท ถือว่าเป็นราคาประหยัดมากๆลูกค้าจ่ายทีเดียวจบเลย
อ่าฮะ
สอง สาม สี่ ห้า มันจะตกเฉลี่ยเดือนละ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาท
อ่าฮะ
ลูกค้าสามารถเล่นอินเทอร์เน็ตได้เดือนละหนึ่งร้อยกิก ใช่ค่ะ อันนี้ก็จะเหมาะสำหรับลูกค้าที่ work from home หรือนักศึกษาที่อยู่ตามอพาร์ตเมนต์ที่ไม่สามารถเจาะ AIS Fiber ได้ ไม่สามารถเดินสายเข้าในส่วนของตัว ห้องพักได้ อันนี้ก็จะเหมาะสำหรับลูกค้าที่ใช้ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้ไม่ว่าเราจะไปเที่ยวหรือว่าตั้งแคมป์อะไรก็สามารถพกพาไปได้ค่ะตัวนี้ เราจะมา โอเค เราจะมาลอง test speed ดู เห็นรูปนี้แล้ว ปึ๊บ อันนี้ทางเราได้เชื่อมต่อในส่วนของตัว AIS High Speed ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวลอง login ใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยสาธิตวิธีการเชื่อมต่อให้ด้วยนะครับ
เราก็เข้าไปที่การตั้งค่า Wi-Fi เราพอเราเจอแล้วเนี่ย High Speed Pocket WiFi เราก็เข้า login ไปได้เลย เนี่ยครับ อันเนี้ยเชื่อมต่อแล้ว
ครับผม
เราลอง test speed ดูนะครับ ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงสุด สิบ เมกนี่เรามา test speed ดูนะคะ อันนี้จะเป็นพื้นที่ที่เราอยู่ ก็ถือว่าอินเทอร์เน็ตใช้ได้ แต่ตัวนี้ถ้าลูกค้าซื้อในส่วนของตัวอุปกรณ์พร้อมซิมอ่ะ มันจะได้เน็ตเดือนละร้อยกิก ถ้าลูกค้าใช้ครบเดือนละร้อยกิกปุ๊บ มันจะ drop speed ลง แต่เราสามารถซื้อแพ็กเกจเสริมได้ จะเป็นตัวในส่วนของตัวนี้ อันนี้ test speed อันนะ อันนี้นะที่ที่เราอยู่นะคะ ส่วนตัวราคาหรือว่ารายละเอียดตัวนี้เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้บนโพสต์นะคะพี่ โอเค ก็อันนี้ก็สามารถไปหาซื้อได้ที่ Telewiz Fortune ชั้นสองได้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นตัวพร้อมซิม สองพันสามร้อยสี่สิบห้า บาทนะคะ หรือจะเป็นอุปกรณ์เดี่ยวๆในส่วนของตัว Pocket ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท อย่าลืมไปหาจับจองกันได้นะคะ หรือติดต่อกันได้ทางหน้าเพจได้เลยจ้ะ เอ เอส
นะจ๊ะนะจ๊ะ
เทเลวิทฟอร์จูนนะจ๊ะ สามารถไปหาซื้อได้ที่ Telewiz Fortune ชั้นสองได้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นตัวพร้อมซิม สองพันสามร้อยสี่สิบห้า บาทนะคะ หรือจะเป็นอุปกรณ์เดี่ยวๆในส่วนของตัว Pocket ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท อย่าลืมไปหาจับจองกันได้นะคะ หรือติดต่อกันได้ทางหน้าเพจได้เลยจ้ะ เอ เอส
นะจ๊ะนะจ๊ะ
เทเลวิทฟอร์จูนนะจ๊ะ